คนป่วยในอนาคตข้างหน้าที่จะมีคุณหมอที่จะรู้จักใช้ภาษาในการรักษาผู้ป่วยโดยไม่ต้องใช้ยา จะบอกว่าน้องมาร์คเนื้อเสียงอาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากธรรมดาเหลือเกิน แต่การใช้ภาษาไทยเนี่ยเป็นเลิศและยอดเยี่ยมมากๆ นอกนั้นไม่มีอะไรคอมเมนต์ค่ะสุดยอดลูก
ขอบคุณครับ
เชิญครับพี่บอยครับ
สวัสดีครับน้องมาร์ค มาร์คนะฮะ <laughs> ก็ กองเชียร์เยอะดีนะฮะเสียงกรี๊ดดังดีนะครับถ้าเป็นพี่พี่ก็มีกำลังใจในการจัดรายการนะฮะเพราะว่าเวลาเราจัดปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดว่ามีคนแบบส่งมาหาเราว่าเฮ้ยแกพูดแบบนี้แหละดีนี่แหละโยนแบบนี้โอเคคนชอบเราก็จะได้ใจนะฮะแต่ว่าพี่เห็นหน้ามาร์คตอนแรกที่ตกใจนะฮะ
ครับ
ก็เฮ้ยทำไมเตี้ยล่ำดำถึกได้ขนาดนี้นะครับ แต่ พอเปิดปากพูดปุ๊บโอ้ my god มันว่าถอดรูปเลยนะฮะ เลิศจริงอะไรจริงอันนี้ก็ต้องยกให้นะฮะ
ขอบคุณครับ
ต้องชมเรื่องการครีเอทีฟนะฮะดีเจที่ดีต้องมีการครีเอทีฟแล้วก็มีการ creation อยู่ตลอดเวลาจะเป็นดีเจที่จัดรายการเหมือนกันวันนี้จัดแบบนี้พรุ่งนี้จัดแบบนี้มะรืนจัดแบบนี้เฮ้ยอัดเทปฟังดีกว่าป่ะเพราะฉะนั้นเรามีความเป็น creation อยู่ในตัวมีการหยิบอูคูเลเล่อาจจะเล่นผิดคีย์เพี้ยนบ้างอะไรบ้างเหมือนหนังหน้าพี่ไม่ว่า แต่ เรามีความครีเอทีฟก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆนะฮะชอบตรงมีการทอดเสียงนะครับเหมือนหนังไงมันก็ต้องมีแบบปูเรื่องก่อนมี hook มีไคลแม็กซ์แล้วก็มี outro วันนี้เราจัดรายการเหมือนเลยอ่ะคือแบบว่ามีท่อนให้หายใจบ้างไม่ใช่มาจัดรายการแล้วลุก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  ลุกมันเหนื่อยบางทีรับบ้างก็ได้นะฮะ แล้วก็พูดแล้วเชื่อนะฮะยิ่งพูดเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ พูดแล้วเชื่อนะฮะทำให้ผู้ชายหน้าป่วยๆอย่างพี่เนี่ยรู้สึกแบบหายไข้ขึ้นมาทันทีได้นะครับก็ถือได้ว่าโอเค สคริปต์เก๋ๆชิคๆอ่ะโอ้นะต้องพูดให้คำเดียวว่าน้องมาร์คเป๊ะมากอ่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้
สุดยอดครับ
ขอบคุณพี่บอยครับนะฮะถ้าชื่นชอบน้องมาร์ค
เดี๋ยวพี่แจงขอเสริมอีกนิดนึงนะคะที่ชอบมากๆเลยที่ของน้องมาร์คนะคะก็คือเรื่องของการใช้ความรู้พื้นฐานของตัวเองมาใช้ให้เป็นประโยชน์ในเรื่องของการจัดรายการวิทยุตรงนี้ขอบชอบมากๆเลยค่ะน้องมาร์ค
ได้ครับ ครับ ครับ ขอบคุณอาจารย์แจ็คด้วยครับอ่ะใครที่เชียร์น้องมาร์คน้องมาร์ค
ครับ
S เท่าไหร่ครับ
S5 ครับ
S5 นะครับอย่าลืมร่วมทายผลด้านนี้ได้เลยนะครับชอบน้องมาร์คใส่กล่อง S5 เลยขอเสียงปรบมือให้กับน้องมาร์คด้วยครับ
ขอบคุณครับ
นี่ คนที่